แล้วมึงเอา map นี้มาอีกแล้วอ่ะบอล
ไม่มีไม่ได้เอา
ไอ้เหี้ย move on จากไอ้ไอ้ป่า forest ไม่ได้เลยอ่ะ ตายหมดดิแบบนี้แบบนี้มันเล็กอ่ะ
มีล็อกเครื่องนะ
เชิดอ่ะ
ผมเอาแอดการ add-on หายมาของ เอ้ยไม่ใช่การการของหายมาเออถูกแล้ว
โอ้ย เอ้ย การของหายคือเฮ้ยไอ้ไอ้เทสึกะเทนโช
โอ้โห
หัวกรวยหัวกรวยชิบหายแล้วล้มไม้ก็แตกเหมือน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 เจอไอ้นี่เลยว่ะปอน
กระต่ายอะนะ
เออ
ล็อกเครื่องฝั่งนี้ล็อกหมดเลย
กูไม่ชอบเลยพวกโจมตีสายโจมตีไกลๆเนี่ยอย่างเกลียดเลยปืนอย่างเงี้ย เฮ้ย ไปปั่นข้างล่างดีไหมเนี่ย บ้านเล็กอะ
มีคนปั่นบ้านเล็กอยู่โอเค
และไอ้พวกที่ไม่ได้เจอนานๆแม่งจุกไม่ได้เลยนะเว้ยจุกไม่เป็นเลยอะ
เออจริงส่วนมากเจอแต่เนินเนอเอนะเนยกับลิน
ไม่ได้เจอนานมากอะ มันจะเป็นที่จดจำใช่
เห็นเขาว่าตัวนี้มันบัฟขึ้นมา
ลงหมด ลงหมดตัวมีห้าร้อย
ไม่รู้บัฟอะไร
ลงห้าร้อยก็น่าจะโดนกินน่ะน่าจะทายผิดอะครับ เอาต้องตอนนี้ปอนโหไม่มีใครเอานี่มาเหรอ พลาดไปหนึ่งครับ
ฟรีหนึ่งที
เพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึง ผมป่ะเดี๋ยวกูรอฉายดีกว่าบ้านเล็กเหรอ
ฉีกออกมาละมันเป็นเบียดเบียนเอ้า มันหลง
มันตามอยู่มันไม่ได้หลงบอล
โอเคโอเคโอเค
ไปประมาทมัน กูจะสู้อะ
เอาไป
เฮ้ยแต่ตัวนี้กูฉายหน้าไม่เป็นว่ะปอนมันกูไม่เห็นหน้ามันอะมึงอยู่ไหนเนี่ยบ้านใหญ่หรือว่าฉีกรอบรอบ
ฉีกละ
รอบรอบๆใช่ไหม
อ่ะ หลุดไปละ
เฮียกูได้ยินเสียงมึง อดครวญอยู่
มี ทานา เปล่าผมมีการเซ็งเจ็บ
เฮ้ย ไปหาเครื่องปั่นเลยมึงอะ ไหนวะไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเปย์สัสๆอะกูได้ยินเสียงไม้สองแผ่นแล้วนะ แย่แล้วบอล
ไม่รู้ไม่ใช่ผมอะ
เพื่อนอยู่ข้างล่างปะ เพื่อนอยู่ข้างล่างนะ
เป็นไปได้
ใช่ใช่ใช่ ชัดเจน ต้องผมกับรันแจ็คเหมือนเดิมนะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ผมเปลี่ยนตอนย้ายมาทวิตนะอันเนี้ยชื่อผมอะ สองพันสิบเจ็ดต้นปี จำได้แม่นตนาโพโฟเบียเฮ้ยชิบหายแล้วปอนมา มาปะเงาเพื่อนบังวะ
ไม่เห็น
ไม่มาไม่มา
ไม่มา อยู่บนเสาไว้ก่อนเพื่อน สุกบนเสา
กูเราเรื่องกูไปช่วยเอง
ได้เลย
ขอแต้มหน่อย ปฏิบัติการ เดี๋ยวแล้วมันกลับมาว่ะบอล
เพื่อนมันลากมา มีชงน
ทั้งหมดคืออ๋อไอ้กั้นไม้
ใช่ กันหน้าต่าง
กั้นหน้าต่าง <laughs> พูดผิดเออเดี๋ยวนี้มีเดี๋ยวนี้มีกั้นไม้ด้วยนะ
สองเปิร์กละ พานอย
ของไอ้ไบค์อ่ะ
ใช่ต้องโดนตีตอนเจ็บอ่ะ
ใช่ไหม โดนตีทีนึงด้วยด้วยอาวุธหลักอ่ะ แล้วกั้นไม้เลยกี่วิวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปซับเพื่อนเพื่อนก่อนไปปั่นไฟไป อุ้ยไกลเกิน ไปรุ่น
บนเดินต่อเลย สองเครื่องของเราปะ
หลุดหลุดหลุดตาบอดนี่ เลือกเซียนไปฉายเปล่าเฮ้ยกูเหยียบไอ้นี่มาสนิมมันว่ะแย่ละ alright alright เฮ้ยไอ้อีดำถอยไป บัดซบที่สุดในโลก ใครวะเนี่ยเพื่อนโดน ตามเพื่อนเข้าไปในเอ่อ โอ้ยัดเป็ดล้มงี้เลยวะ
อยู่ข้างบนส่องไม่ได้นะข้างบนแคบ
กูก็ว่าอยู่ แล้วกูจะสตันมันยังไงให้มัน อะไรครับ กวักมือเรียกเลยครับ <laughs> หลอกไฟก็มา ปาดเปรียวจ้า <laughs> What you gonna do What you come for you มาดิฮัลโหล มันกลับไปหาพวกเองแล้วมันไม่มาให้มอบเลยอ่ะ What the fuck ปอนเดินสายปั่นไฟเลยใช่ปะ
ใช่
เออปั่นไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปดู take care เพื่อนก่อน อะไรเจ็บวะ กูปั่นกับมึงดีกว่าวะกูดาว เฮ้ยยกไม้กูมีโอ้โถไอปอน ขำ ของจริงปะ เดี๋ยวกูไปยกแผ่นตรงนั้นด้วยเฮ้ยแต่มันถีบไปแล้วนี่มาแผ่นกูอะ
ขนาดบัฟมาก็ยังก็ไม่ค่อยมีใครใช้เนาะ
อืม แต่กูว่ากูชอบนะ
อืมผมว่า perk มันดีอยู่ buff มา
ดี
โอ้ถ้ามี perk เสกไม้สุดยอดเลย
<laughs>
เสกไม้ที่พังแล้วอะ
เฟดดี้เหรอ เสกไม้ เฮ้ยมันกลัวกูอะเห็นไหมมันโลกเลยเห็นไหมโดนไปทีนึงแล้วเห็นไหม
ไอ้นั่นตายแล้วนะ
อย่าเพิ่งดิเพื่อน อยู่ก่อนได้ไหมอีกสักอ้าย โคตรเฟล โอ้นี่ไงมันทิ้งไม้ไว้ข้างล่างมันเครื่องข้างล่างแรงอยู่นะ เครื่องข้างล่างแรงอยู่ปอน
โอเคลงไป
ห้าสิบกูหยุดเครื่องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูยกไม้ข้างล่างก่อน
ต้องวิ่งลงไปวะ ต้องเก็บ balance ไว้หนี
กูเนี่ยอยู่กับมันเลยบอล ตาวิ่งตลกเกิน ตีดิ แม่งเอ้ยไม่มีที่เล่นเลยข้างล่างทุเรศว่ะ ไปละ ปล่อยดิ โหมีอะไรกูเล่นบ้างเนี่ยไม่มีเลยจบ
จบ
เออปั่นไปเลยข้างล่างเอาให้เสร็จนะ เฮ้ยเสกเข้ากง ฮ่องกงฟู้ด เกิดข้างๆโทเทมเลย ไม่ได้สตันมาเลยแบบนี้ไม้มันผมว่ามัน ห่างไปหน่อยวะ อยู่กูก่อนปะล่ะ
ผมรีบลง
อะไร
รีบลงไปเกิน
อ๋อ safe zone ก็ว่า thank you อยู่กับปอนปะ
ใช่ใช่ใช่อยู่ผม
อยู่ข้างล่างอยู่ปะมองเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่รอบๆเลยนี่หว่า
โอ้โหหลงหลง หลงแล้วนะ ตัวนี้มันน่ารัก
No
น่าจะเข้าเครื่อง
ยังยังกูฉีกมาไกลปอน
กำลังย้ำให้อยู่แป๊บนึง
บ้านเล็กเล่นไม้ไปยังวะ
ไม่แน่ใจนะอันเนี้ย
อะดรีนาลีน มันหลั่งไงครับผมคุณผู้ชม
ไม่ใช่แค่นี้ผมว่ามีใครเล่น
ร้อนร้อนไปเผาๆไปเปิดประตูไว้เปิดประตูไว้เปิดประตูไว้ เฮ้ยมันอะไรตรงนี้นะไอ้หำ ดูดิมันเดินเร็วเปล่าเดี๋ยวกูล่อไปไกลๆให้
เร็วอยู่นะ
โอ้โห อีกแล
ช็อตเนี้ย้
ว เปิดประตูดิปอนมันจะไม่ต้องรอเสกกูเข้ากรงเฮ้ยมันถือว่ามันเล่นฉลาดไม่ฉลาดนะเนี่ย เฮ้ยกูออกได้ปอนกูออกได้กูออกได้ประตูออสแล้วออสแอดออสแอดออสแอด
โอเคโอเค
เปิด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 เพื่อน มันเล่นไม่ฉลาดน่ะ จี จี bro อย่าประมาทดิวะเพื่อน
บอก บอกแล้วไอ้ฆาตกรตัวนี้มันน่ารัก
น่ารัก ตอนหลังกูสตันแหลกเลยเพราะว่ากูทำ quest ไง <laughs> แม่ง ไอ้ช็อตนั้นกู stun แล้วโดนเข้าเนื้อนิดนึง no one ปรากฏเลยแม่ เวลเพ